ผังเลขเด็ด งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 2 1 4 8 เลขชุด 2 ตัว 20 23 25 26 27 29 40 43 45 46 47 49 10 13 15 16 17 19 80 83 85 86 87 89 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขชุด 2 ตัว 94 เข้า 2 ตัวล่าง ม้าสีหมอกงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่นบน 2 9 เลขชุด 2 ตัว 20 25 90 95 ล่างให้เด่น 6 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 62 64 82 84 เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 4 2 9 ชุด 3 ตัว 6 4 5 3 4 9 9 0 2 6 2 3 8 2 4 เลขชุด 2 ตัว 42 24 45 54 49 94 20 02 23 32 28 82